สำหรับตลาดนัดวันจันทร์นะครับ เราพบกันหน้าที่ตรงนี้นะครับ ตลาดนัดวันจันทร์ศุภผลกบินทร์บุรีนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพ
หมดแล้วหมดเลยนะครับเหลือน้อยน่าใจหายครับ
เอาไว้ให้นะโลนึงเมื่อกี้ ครับเอาว่าเนี่ยใช่ครับ
นะครับนำเนื้อสดๆใหม่ๆมาด้วยนะครับ
ร้อยสิบบาทสามโลเลย ยี่สิบบาท
นะครับคุณลูกค้าท่านฝากไว้ทุกๆร้านด้วยนะครับ
ร่วมกันได้ร่วมกันได้โลนึงก็ได้
สำหรับคุณลูกค้า
นี่นี่นี่เรามีครึ่งโลเอานี่
ผู้มีพระคุณทุกกิโลละหนึ่ง
ร้อยเดียวจ้า
ตัวนี้ไม่ได้
ร้อยบาทนะครับ
ร้อยเดียว
รับประกันคุณภาพนะครับท่านหาซื้อที่ไหนไม่ได้เด็ดขาดคุณภาพนะครับร้านดังนะครับก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออยู่ด้านขวามือของผมนะครับ
ยืนเล็งไม่ได้นะจ้าต้องสั่งจ้า ร้อยเดียวครับร้อยเดียว หมดแล้วหมดเลยนะครับ
นะครับ ทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันจันทร์นะครับ เราพบกันที่ตรงนี้ผมนะครับเรายังมีร้านป้าป้อมนะครับ
เดี๋ยวนี้นี่ ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของตลาดนะครับสุภผลนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อป้าป้อมนะครับ
นะครับที่อนุเคราะห์ให้พวกพ่อค้าแม่ค้าขาย
รวมทั้ง คุณคำไก่วิ่งนะครับ ไก่วิ่งแซ่บนะครับ
ในเศรษฐกิจที่ยังไม่ดีครับ
ร้านนี้อร่อยมากนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของตลาดสุภผลนะครับ
รวมทั้งทุกๆร้านนะครับที่อยู่ในตลาดสุภผลกบินทร์บุรีนะครับ
นะครับขอเจมดหรือเสียอู๊ดนะครับ ก็ขอขอบคุณ
ตลาดนัดวันจันทร์
ที่ให้พ่อค้าแม่ค้า
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้า
ได้
ผู้มีพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ช่วยกันขายนะครับให้ตลาดวันจันทร์ของเรานะครับ
ร้านเนื้อเราก็มานะครับ ร้านเนื้อคุณแหลมนะครับ
รุ่งเรืองนะครับ
เดินทางมาไกลนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของตลาดครับ
ประมาณสองร้อยกิโลนะครับจากตลาดนัด
สำหรับร้านน้อยหมูสดนี่ขายหมูโลเท่าไหร่ครับ
ร้านคุณแหลม
หมูละหนึ่งร้อยบาทครับโปรโมชั่นครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ทุกวันจันทร์เลยใช่ไหมครับ
อาหารทะเลนะครับ
ทุกวันจันทร์ครับ
คุณกี้อาหารทะเลนะครับ
ตั้งแต่เวลากี่โมงครับ
ตั้งแต่เวลาห้าโมงครับ
เรานำอาหารทะเลมาจากอ่างศิลานะครับโดยตรงเลยนะครับ
เปิดโปรโมชั่นห้าโมงเย็นนะครับ
ร้านคุณ
คือทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์ครับผม
กี้อาหารทะเล
หมูโลละหนึ่งร้อย
รวมทั้งร้านคุณน้อย
ครับครับ
เราพบกันที่นี่นะครับสำหรับตลาดนัดวันจันทร์นะครับ รวมทั้งอีกหลายๆร้านรวมทั้งทุกๆร้านนะครับ
ต้องยาวจะ
ที่อยู่ในตลาดนัดวันจันทร์ของเรานะครับ ส่วนด้านในนะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ ส่วนนะครับ เดินตามสบายๆนะครับ เดิน นะครับ อยู่ใน หลังคานะครับ อยู่ด้านหลังคานะครับ หมูสดๆใหม่ๆจาก ซี พี นะครับ รับประกันคุณภาพโดยตลาดนัดศุภผลกบินทร์บุรีนะครับ เรามีสินค้ามากมายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารของถมน้อยหมูสดนะครับ หมูสดๆใหม่ๆกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตลาดนัดวันจันทร์ศุภผลกบินทร์บุรีนะครับ เราให้ พ่อค้าแม่ค้าขายฟรีนะครับ ช่วงนี้กระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพง ทางเจ้าของตลาดใจดีนะครับ เลย สั่งการมาให้ผมในนามของผู้จัดการตลาดนัดศุภผลกบินทร์บุรี ให้พ่อค้าแม่ค้า ขายฟรี เพราะว่ายุคนี้มันจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะเป็นยุคข้าวยากหมากแพง ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า ช่วยเหลือคุณลูกค้าผู้มีพระคุณทุกท่าน ทุกๆวันจันทร์เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ตลาดนัดวันจันทร์ของเรา ทุกๆวันจันทร์เราจะมีโปรโมชั่น สินค้าราคาถูกสินแต่ว่าเป็นสินค้าดีมีคุณภาพ มีไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าอาหารของถม เราจะมีบริการครับ
โปรโมชั่นแบบนี้มีนานไหมครับ มีไปถึง
มีอีกหลายเดือนนะครับ ประมาณหน้าหนาวนะครับ เราจะให้ขายฟรีถึงประมาณ หน้าหนาวเลยนะครับ เพราะว่า
เจ้าของตลาดนะครับ เห็นคุณค่าสำคัญของคุณลูกค้า ผู้มีพระคุณรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้า เราอยากให้ขายฟรี ขายฟรีนานๆครับ ถึงหน้าหนาวไปเลยครับ สิ้นสิ้นปีนั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะให้ขายฟรีไปเลยครับ ก็เรียนเชิญพ่อค้าแม่ค้า ทุกๆที่นะครับ ทุก ๆ จังหวัดนะครับ ถ้าอยากจะมาขายสินค้าอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของถมอาหาร เรายินดีต้อนรับ เรียนเชิญพ่อค้าแม่ค้าทุกๆร้านด้วยครับ
คือทุกทุกวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ทุกๆวันจันทร์นะครับ ตอนนี้จริงๆ เรามีตลาดนัดวันพุธใหญ่ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราเป็นโปรโมชั่นสำหรับตลาดนัดวันจันทร์
อืม
จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายฟรีครับ
คือตลาดเริ่มเปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ครับ
ตลาดจะเริ่มเปิดประมาณบ่ายโมงก็เปิดแล้วนะครับ ถึงสามทุ่ม นะครับ ก็เรียนเชิญพ่อค้าแม่ค้าทุกๆร้านทุก ๆ ที่ด้วยนะครับสำหรับตลาดนัดศุภผลกบินบุรีนะครับ อยู่ที่ ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี
ก็โทรติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง สาม สาม สอง เจ็ด สี่ ในนามผมผู้จัดการตลาดนัดศุภผลกบินบุรีครับ
สวัสดีค่ะเลือก
ตามเราต่อๆกันไปด้วยนะครับ
นี่มันลมมันโกกแล้ว
ที่มีคุณภาพนะครับต้องตลาดนัดศุภผลกบินบุรีเท่านั้นนะครับ
ผักกูดไม่อังก็ปั่นมาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ
ด้วยนะครับ ลิ้มลองในรสของความอร่อยนะครับ อาจารย์ของเรานะครับ ฝากทุกๆร้านไว้ด้วยนะครับ ครับ ในตลาดนัดวันจันทร์ของเรานะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายฟรี
มาดูก่อนได้นะครับ
ประกาศเอามาหลายเอามาหลายกระยันอันนี้ไง
ปลาทูสวย และขายถูกด้วยเดี๋ยวคนจะ
หลายร้านเลยเพียบเลย